สวัสดีครับ นี่คือรายการเซมา Ranking วันนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า รถหรูที่นักฟุตบอลอาชีพเลือกใช้กันนะครับ จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย หากเพื่อนสนใจร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ผมแปะลิงก์ไว้แล้วด้านล่าง คลิกลิงก์มาได้เลยครับ คุณเคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่ารถในฝันของคุณคืออะไร ผมเชื่อว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามชวนฝันให้กับบรรดาผู้ชายทั้งหลายที่ชื่นชอบในรถยนต์ เซมา Ranking วันนี้จะพาไปดูห้ารถหรูที่นักฟุตบอลอาชีพเลือกใช้กันนะครับ แน่นอนครับว่าเหล่าบรรดานักฟุตบอลอาชีพมีค่าเหนื่อยที่มหาศาล ด้านราคาจึงไม่ใช่ปัญหาในการเลือกใช้รถยนต์ แต่จะเป็นเรื่องของรสนิยมซะมากกว่า จะมีรุ่นไหนคันไหนที่นิยมกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า Porsche Cayenne Porsche Cayenne มีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทไทย Porsche Cayenne เป็นรถ เอส ยู วี สัญชาติเยอรมัน ด้วยความสปอร์ตอย่างเต็มเปี่ยม แต่ก็ไม่ได้ลืมใส่ความสะดวกสบาย ทำให้โฉบเฉี่ยวทุกมุมมองในแบบสากล นักเตะที่ครอบครองรุ่นนี้ก็มีสตีเวน เจอราร์ด โคโลตูเล่ ยายาตูเล่ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรง ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ สี่จุดแปด วินาที สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Porsche Cayenne อยากได้ว่ะ อันดับที่ สี่ Audi คิว เซเว่น Audi คิว เซเว่น มีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านบาทไทย กับรถสไตล์ เอส ยู วี สัญชาติเยอรมันอีกครั้งครับ ยังมาแรงแซงทางโค้งเหมือนเดิมกับ Audi คิว เซเว่น นักเตะที่เคยครอบครองรุ่นนี้ก็มี เฟอร์นันโด ตอเรส ลุยส์ นานี่ ริโอ เฟอร์ดินานด์ Audi คิว เซเว่น มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรง ห้าร้อย แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ ห้าจุดห้า วินาที นี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย Audi เนี่ย อยากได้ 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 อันดับที่ สาม Bentley Continental Bentley Continental มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ หรือประมาณ หกจุดหก ล้านบาทไทย รถยนต์สุดหรูสัญชาติอังกฤษด้วยปรัชญาการผลิตที่สร้างประวัติศาสตร์ ถือเป็นรถสุดยอดในฝันที่ผู้ชายหลายคนหมายปอง ซึ่งปัจจุบันก็มีรุ่นใหม่คือ Bentley Continental จี ที เรียกได้ว่าเรียบหรูแรงเวอร์ นักเตะที่เคยครอบครองก็มีเวนลูนี่ มาร์ตินสเกอร์เทล และดาวิดซินวา Bentley Continental มีความเร็วสูงสุด สามร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ สี่จุดแปด วินาที อันดับที่ สอง Chevrolet Camaro ถ้าใครเคยดูเรื่อง Transformer แล้วก็นี่แหละครับ คือรถรุ่นเดียวกับ Bumblebee Chevrolet Camaro มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นยี่สิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สอง ล้านบาทไทย หลุดเข้ามาโผเดียวกับรถสปอร์ตสายพันธุ์อเมริกัน เรื่องสมรรถนะไม่แพ้กับอันดับที่เคยกล่าวมา แต่ถ้าหากมองที่ราคาแล้วก็ถูกกว่ารถจากยุโรปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นักเตะที่เคยครอบครองรุ่นนี้แล้วก็มี ลุยส์ นานี่ ปีเตอร์เช็ค โจ อเลน เชฟโรเลต คาเมโล มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรง สามร้อยสิบสอง กิโลแรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ สี่จุดสี่ วินาที อันดับที่หนึ่ง Range Rover Sport Range Rover Sport มีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย มากันที่อันดับที่หนึ่งแล้วครับ Range Rover Sport ที่เรียกได้ว่าเราจะเห็นนักเตะทั้งในอดีตและปัจจุบันขับคันนี้มาจนชินตา นักเตะที่เคยครอบครองรุ่นนี้มี จอห์น เทอร์รี่ หลุยส์ ซัวเรส เรียกได้ว่า เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่มีความแรงตอบสนองในเวลาที่อยากซิ่ง ห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่ ตอบโจทย์มากๆสำหรับนักเตะอาชีพ Range Rover Sport ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรง สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง วินาที เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายที่ชอบรถยนต์นะฮะ เรียกได้ว่าสไตล์รถ เอส ยู วี นั้นมาแรงแซงทางโค้งจริงๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆที่เรามีมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สนใจร่วมสนุกกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ผมแปะลิงก์ไว้แล้วด้านล่าง คลิกลิงก์มาได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เซมา Ranking ขอลาไปก่อน วันนี้ สวัสดีครับ